คุณผู้ชายทั้งหลายครับนี่คือสิ่งดึงดูดใจผู้หญิงที่ง่ายที่สุดคุณรู้หรือยัง พี่ๆเพื่อนๆผมถามจริงๆนะครับเคยนั่งคิดไหมว่าอายุเท่านี้แล้วเรายังมีอะไรที่จะดึงดูดผู้หญิงได้อีก หลายคนนั่งคุยกันที่ร้านกาแฟหรือดื่มเหล้าก็บอกว่าโอ๊ยเกินห้าสิบแล้วหมดไว้แล้วใครจะมาสนใจอีกฟังดูมีเหตุผลแต่ผมคิดว่าไม่จริง ถึงจะพูดอย่างนั้นแต่ลึกๆแล้วคุณผู้ชายหลายคนก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะแล้วผู้หญิงยังหลงเสน่ห์อะไรในตัวเราอีกนะ ความจริงแล้วไม่ว่าผู้หญิงจะอายุเท่าไหร่ พวกเธอก็ยังมีความรู้สึกหวั่นไหวกับบางสิ่งบางอย่างเพียงแต่เราผู้ชายไม่ค่อยสังเกตเรามักจะคิดว่าพวกเธอสนใจแต่ผู้ชายอายุน้อยหล่อหุ่นดีขับรถหรูแต่ความจริงแล้วมันต่างออกไป หลายครั้งแค่คำพูดประโยคเดียวแววตาหรือท่าเดินที่มั่นใจก็ทำให้ภรรยาจดจำและหลงไหลได้มากกว่าตอนที่เพิ่งคบกันใหม่ๆคุณว่าจริงไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ผมนั่งอยู่ที่นี่เพื่อคุยเรื่องจริงจังกับทุกท่านผมจะแบ่งปันสิ่งที่ผู้หญิงไม่ค่อยยอมบอกใครเป็นเรื่องลับๆที่ถ้าคุณผู้ชายเข้าใจไม่เพียงแต่จะรักษาสายสัมพันธ์กับภรรยาไว้ได้เท่านั้นแต่ยังทำให้เธอรักหลงและอาจจะหลงเสน่ห์คุณมากกว่าตอนหนุ่มๆเสียอีก ฟังดูน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นขอเชิญทุกท่านติดตามวิดีโอนี้จนจบผมรับรองว่ายิ่งฟังยิ่งสนุกยิ่งฟังยิ่งเห็นด้วยและอย่าลืมกดติดตามช่องคุณผู้ชายเปล่งประกายไฟเพื่อรับข้อมูลดีๆมีประโยชน์เพิ่มเติมสำหรับชีวิตคู่และความสัมพันธ์ในวัยชรานะครับ ส่วนที่หนึ่งรูปร่างหน้าตาและท่าทางอาวุธลับของผู้ชายสูงวัย พูดถึงเรื่องความดึงดูดใจหลายท่านอาจจะปัดมือบอกว่าโอ๊ยแก่แล้วแค่ดูแลสุขภาพก็ยากแล้วจะไปดึงดูดใครได้อีกแต่เดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งท้อใจเชื่อผมเถอะไม่ว่าผู้หญิงจะอายุเท่าไหร่พวกเธอก็ยังชอบมองชอบสังเกตเพียงแต่สิ่งที่พวกเธอสังเกตมันเปลี่ยนไปเท่านั้นเองตอนสาวๆพวกเธอชอบผู้ชายตัวสูงใหญ่หุ่นดีผมเซ็ตเนียบ แต่เมื่อเข้าสู่วัยกลางคนผู้หญิงกลับหลงเสน่ห์ความเรียบร้อยท่าทางที่สง่างามความมีภูมิฐานของผู้ชายที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วและสิ่งเหล่านี้พวกเราผู้ชายสามารถทำได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยไม่ต้องเสียเงินมากมาย อันดับแรกแต่งกายเรียบร้อยไม่จำเป็นต้องใส่สูทแบรนด์หรูรองเท้าหนังมันวาวแค่เสื้อเชิ้ตที่รีดเรียบกางเกงที่พอดีตัวและสะอาดสะอ้านคุณผู้ชายที่ลงพุงหน่อยก็เลือกเสื้อผ้าสีเข้มทรงตรงเพื่อให้ดูเพรียวขึ้นแค่นี้ก็ดูแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดผู้หญิงพวกเธอช่างสังเกตมากแค่เห็นสามีแต่งตัวเรียบร้อยนิดหน่อยพวกเธอก็รู้สึกภูมิใจแล้วในทางกลับกันถ้าปล่อยตัวโทรมเสื้อยับรองเท้าแตะระวังพวกเธอจะหมดอารมณ์เอาได้ง่ายๆอันดับสองผมเผ้าและหนวดเคราอย่าดูถูกเส้นผมหงอกหรือหนวดเคราที่ยุ่งเหยิงการมีผมที่จัดทรงเรียบร้อยโกนหนวดเคราสะอาดสะอ้านบางครั้งยังดึงดูดใจได้มากกว่าผู้ชายหนุ่มๆเสียอีกเพราะมันแสดงให้เห็นว่าผู้ชายคนนี้รู้จักดูแลตัวเองและคุณลองดูสิผู้หญิงที่เดินข้างๆผู้ชายที่ดูแลตัวเองอย่างดีพวกเธอจะรู้สึกว่าตัวเองได้รับการยกระดับ อันดับสามกลิ่นหอมหลายท่านอาจจะหัวเราะแก่แล้วจะไปฉีดน้ำหอมทำไมแต่ นะผมบอกตรงๆแค่อาบน้ำให้สะอาดใช้แชมพูหอมๆหรือแม้แต่น้ำหอมกลิ่นบางเบาก็เปลี่ยนไปแล้วผู้หญิงไวต่อกลิ่นมากผู้ชายที่สะอาดสะอ้านและมีกลิ่นหอมมักจะทำให้พวกเธอรู้สึกอยากเข้าใกล้ส่วนใครที่ปล่อยให้มีกลิ่นเหงื่อกลิ่นบุหรี่แรงๆก็ยากที่จะเข้าใกล้คุณว่าจริงไหม อันดับสี่ท่าทางนี่คือสิ่งที่มีค่าที่สุดคุณผู้ชายสังเกตไหมว่าผู้ชายหลายคนมีพุงหน่อยผมหงอกแต่ทำไมยังดึงดูดผู้หญิงได้ นั่นก็เพราะท่าทางการเดินที่ช้าๆมั่นคงที่ยืนที่สง่างามแววตาที่มั่นใจรอยยิ้มที่อบอุ่นผู้ชายที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรใช้ชีวิตอย่างสงบสุขพูดน้อยแต่หนักแน่นนั่นและคือเสน่ห์ที่แท้จริงภรรยาหลายคนยอมรับว่าแค่สามีมองตรงๆและยิ้มเล็กน้อยหัวใจของพวกเธอก็เต้นแรงกว่าตอนยังสาวๆเสียอีกฟังดูมีเหตุผลไหมครับ อันดับห้าเสียงพูดข้อนี้หลายคนไม่สังเกตแต่ผมกล้ารับรองว่าผู้หญิงชอบเสียงผู้ชายที่ทุ้มนุ่มนวลช้าๆและสุภาพมากเสียงพูดก็เหมือนมือที่มองไม่เห็นคอยลูบไล้ความรู้สึกคำปลอบโยนเบาๆบางครั้งก็มีพลังมากกว่าการกระทำการพูดเสียงดังดุดันมีแต่จะทำให้ผู้หญิงรู้สึกห่างเหินการพูดช้าๆหนักแน่นกลับทำให้พวกเธอรู้สึกปลอดภัยและอยากพึ่งพา สรุปแล้วรูปร่างหน้าตาในวัยสูงอายุไม่ใช่เพื่อเปรียบเทียบกับผู้ชายหนุ่มๆแต่เพื่อให้ผู้หญิงรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้มีประสบการณ์มั่นคงเดินข้างๆแล้วรู้สึกอุ่นใจนั่นแหละคือเสน่ห์ที่ยั่งยืนคุณเห็นไหมครับแค่เปลี่ยนเล็กๆน้อยๆตั้งแต่เสื้อผ้าผมเผ้าไปจนถึงแววตาน้ำเสียงเราผู้ชายก็แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดในสายตาผู้หญิง ไม่ต้องเสียเงินมากมายไม่ต้องศัลยกรรมอะไรเลยแค่ใส่ใจนิดหน่อยและผมบอกตรงๆนะครับนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเพราะรูปลักษณ์ภายนอกเป็นเพียงสิ่งที่ดึงดูด ผู้หญิงในตอนแรกแต่การจะรักษาสายสัมพันธ์กับพวกเธอไว้ได้นานๆและทำให้พวกเธอหลงรักอย่างยาวนานนั้นขึ้นอยู่กับสิ่งที่ลึกซึ้งภายในและหลังจากนี้ผมจะเปิดเผยให้คุณผู้ชายได้รู้ว่าจริงๆแล้วผู้หญิงหลงใหลจุดไหนบนร่างกายผู้ชายเป็นจุดที่หลายคนคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ มาถึงตรงนี้คุณคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นก็นั่งอยู่กับที่แล้วติดตามกันต่อเลยครับ ส่วนที่สองจุดที่ผู้หญิงแอบหลงใหลบนร่างกายผู้ชาย เอาล่ะครับตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องเสน่ห์ทางร่างกายกันบ้างนี่แหละครับน่าสนใจใครๆก็อาจจะหัวเราะ แต่จริงๆแล้วผู้หญิงพวกเธอสังเกตผู้ชายอย่างละเอียดมากเพียงแต่พวกเธอเก็บเงียบไม่พูดออกมาเชื่อผมเถอะครับบางครั้งพวกเธอสังเกตละเอียดกว่าเราเสียอีก ดังนั้นไม่ว่าผู้ชายจะอายุเท่าไหร่แม้แต่ในวัยชราก็ยังมีบางจุดบนร่างกายที่ทำให้ผู้หญิงแอบหลงไหลผมจะเล่าให้ฟังอาจจะฟังดูแปลกๆแต่สังเกตดีๆจะเห็นว่าจริงอย่างที่ว่า อันดับแรกไหล่กว้างหลังตรงผู้ชายที่ไหล่ห่อหลังค่อมดูอ่อนแอและขาดพลังชีวิตในทางกลับกันผู้ชายที่ไหล่กว้างหลังตรงแม้จะมีพุงนิดหน่อยก็ยังดูเป็นหลักเป็นฐานผู้หญิงชอบความรู้สึกที่สามารถพึ่งพาได้การนั่งใกล้ผู้ชายไหล่กว้างทำให้พวกเธอรู้สึกปลอดภัยรู้สึกได้รับการปกป้องอย่างนี้นี่เอง อันดับสองมือและแขนคุณผู้ชายสังเกตไหมว่าผู้หญิงชอบมองมือผู้ชาย ไม่จำเป็นต้องใหญ่โตอะไรนะแค่มือที่แข็งแรงนิ้วเรียวยาวพอดีเล็บสะอาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งแขนที่มีเส้นเลือดปูดเล็กน้อยดูแข็งแรงทำอะไรก็มั่นคงมีผู้หญิงบางคนบอกว่าแค่มองแขนที่มีเส้นเลือดก็รู้สึกอยากจับอยากกอดแล้วฟังดูตลกนิดหน่อยแต่เป็นเรื่องจริงนะครับ อันดับสามเสียงพูดข้อนี้ผมขอย้ำอีกครั้งเสียงผู้ชายที่ทุ้มนุ่มนวลสุขุมผู้หญิงหลงไหลมากถ้าไม่เชื่อคุณลองครั้งหน้าตอนคุยกันลดเสียงลงเล็กน้อยพูดช้าๆเบาๆผมรับรองว่าผู้ฟังจะรู้สึกใกล้ชิดและหลงไหลมากขึ้นเยอะเลย อันดับสี่แววตาและรอยยิ้มนี่คืออาวุธที่ผู้ชายหลายคนไม่ยอมใช้แววตาที่มั่นใจมองตรงแต่อบอุ่นไม่หลบเลี่ยงผู้หญิงจะจดจำได้นานมากส่วนรอยยิ้มโอ้โห ภรรยาหลายคนบอกว่าแค่สามียิ้มอย่างอ่อนโยนความโกรธเคืองต่างๆก็หายไปหมดแล้วนั่นแหละครับถึงบอกว่าผู้ชายสูงวัยยิ้มน้อยๆแต่ยิ้มถูกเวลามีประสิทธิภาพมากกว่าคำหวานมากมายนัก อันดับห้ากลิ่นกายอย่าดูถูกมีผู้ชายบางคนบอกว่าแก่แล้วจะไปหอมทำไมผิดแล้วครับ ผู้หญิงไวต่อกลิ่นมากกว่าผู้ชายเยอะผู้ชายที่สะอาดสะอ้านมีกลิ่นหอมมีกลิ่นน้ำหอมหรือเหล้าอ่อนๆเวลาที่กอดกันผู้หญิงจะรู้สึกเคลิบเคลิ้มและจดจำไม่ลืมส่วนใครที่มีแต่กลิ่นเหงื่อกลิ่นบุหรี่แรงๆก็ยากที่จะเข้าใกล้ระวังนะครับนั่นคือจุดลบที่ใหญ่มาก อันดับหกหน้าท้องที่กระชับไม่จำเป็นต้องมีซิกแพคแปดแพ็คเหมือนผู้ชายหนุ่มๆหรอกครับผู้หญิงไม่ว่าวัยไหนก็ชอบหน้าท้องผู้ชายที่กระชับมีไขมันน้อยเพราะมันให้ความรู้สึกแข็งแรงและทนทานแค่เดินออกกำลังกายหายใจฝึกโยคะกินอาหารให้พอดีหน้าท้องก็จะกระชับขึ้นดูแล้วแตกต่างทันทีและนั่นก็เป็นหนึ่งในจุดที่ซ่อนเร้นที่ผู้หญิงมักจะสังเกตเห็นบนร่างกายผู้ชาย อันดับเจ็ดบริเวณที่ลับตาขอพูดเบาๆนะครับแต่นี่คือความจริงมีงานวิจัยยืนยันว่าผู้หญิงก็ชอบแอบมองต่ำกว่าเอวของผู้ชายด้วยเช่นกันแน่นอนว่าพวกเธอไม่พูดหรอกครับแต่แววตาซ่อนไม่ได้จริงๆดังนั้นคุณผู้ชายหย่อ ห้าลืมรักษาสุขอนามัยแต่งกายให้เรียบร้อยกางเกงที่พอดีตัวแค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้พวกเธอรู้สึกว่าเราเป็นผู้ชายมีความเป็นชาย ฟังที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้คุณผู้ชายหลายคนคงจะพยักหน้าอ้อ ที่แท้พวกเธอก็สังเกตเราอย่างละเอียดนี่เองใช่ครับเพียงแต่ผู้ชายชอบแซวชอบพูดตรงๆส่วนผู้หญิงจะเก็บเงียบไว้ในใจ แล้วนำไปคุยกันเอง ดังนั้นเรายิ่งต้องใส่ใจยิ่งต้องดูแลจุดเหล่านี้ลองจินตนาการดูสิครับ ผู้ชายอายุห้าสิบกว่าๆผมหงอกนิดหน่อยมีพุงหน่อยแต่ไหล่ตรงแววตามั่นใจยิ้มอ่อนโยนพูดช้าๆมือแข็งแรงสะอาดสะอ้านมีกลิ่นหอมคุณคิดว่าน่าดึงดูดไหมครับ ผมบอกตรงๆน่าดึงดูดกว่าผู้ชายหนุ่มๆที่เอาแต่โชว์กล้ามเสียอีกเพราะเสน่ห์นี้เป็นเสน่ห์ของประสบการณ์ความเป็นตัวของตัวเอง ดังนั้นอย่าได้คิดเด็ดขาดว่าแก่แล้วจะหมดเสน่ห์ผู้หญิงพวกเธอไม่ได้มองแค่รูปร่างหน้าตาที่อ่อนเยาว์เท่านั้นพวกเธอยังสนใจในบุคลิกความสง่างามของผู้ชายที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วและสิ่งนั้นพวกเราผู้ชายสามารถฝึกฝนและรักษาไว้ได้เมื่อมาถึงตรงนี้คุณคงสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่านอกเหนือจากรูปร่างหน้าตาและจุดต่างๆบนร่างกายแล้วผู้หญิงจริงๆแล้วต้องการอะไรจากผู้ชายต้องการได้ยินอะไรต้องการรู้สึกอย่างไรถึงจะหลงไหลและอยู่ด้วยกันไปนานๆนั่นเป็นคำถามที่ดีครับหลังจากนี้ผมจะแบ่งปันความปรารถนาที่ซ่อนเร้นของผู้หญิงที่พวกเธอไม่ค่อยเปิดปากพูดออกมาเป็นเรื่องที่ต้องห้ามพูดแต่ฟังแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมผู้ชายบางคนถึงรักษาสายสัมพันธ์กับภรรยาไว้ได้ส่วนบางคนกลับถูกมองว่าจืดชืด ส่วนที่สามผู้หญิง ต้องการอะไรจากผู้ชายจริงๆ พวกเราผู้ชายมักจะคิดง่ายๆว่าผู้หญิงต้องการแค่เงินเสื้อผ้าสวยๆทองคำเงินทองหลายคนยังล้อเล่นว่าผู้หญิงชอบช้อปปิ้งแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยครับผมบอกตรงๆนะครับถ้าผู้ชายมีแต่เงินแต่ไม่มีสิ่งเหล่านี้ไม่ช้าก็เร็วผู้หญิงก็จะเบื่อและเหินห่างไปเองแล้วพวกเธอต้องการอะไรจริงๆกันล่ะ ผมรวบรวมมาให้หลายข้อฟังแล้วคุณคงเห็นด้วยทันที อันดับแรก พวกเธอต้องการให้ผู้ชายเป็นฝ่ายเริ่มต้นฟังดูง่าย แต่ผู้ชายหลายคนกลับลืมไปการเริ่มต้นในที่นี้ไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียงเท่านั้นนะครับ แต่รวมถึงทุกเรื่องตั้งแต่ชวนเธอไปเดินเล่นวางแผนวันหยุดพักผ่อนไปจนถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่นจัดโต๊ะอาหารเองทำอาหารเอง ผู้หญิงชอบผู้ชายที่รู้จักดูแลรู้จักนำทาง เพราะเมื่อผู้ชายเป็นฝ่ายเริ่มต้นพวกเธอจะรู้สึกได้รับการให้ความสำคัญรู้สึกว่าตัวเองมีความหมาย แต่ถ้าต้องให้ภรรยาคอยเตือนคอยสั่งอยู่ตลอด ระวังนะครับในสายตา พวกเธอคุณก็เป็นแค่ลูกชายคนโตเท่านั้นเอง อันดับสองพวกเธอปรารถนาความจริงใจผู้หญิงเกลียดการหลอกลวงที่สุดคุณผู้ชายอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบอาจจะซุ่มซ่ามแต่ถ้าจริงใจพวกเธอจะให้อภัยได้อย่างรวดเร็วในทางกลับกันถ้าโกหกแค่ครั้งเดียวความเชื่อใจก็จะหายไปยากที่จะเรียกกลับคืนมาด้วยความจริงใจนั้นงง ให้มากถ้าจะชมก็ชมจากใจถ้าจะแนะนำก็แนะนำตรงๆอย่าอ้อมค้อมเช่นถ้าเห็นเธออ้วนขึ้นนิดหน่อยก็พูดเบาๆว่าอื่นที่รักดูมีน้ำมีนวลขึ้นนิดหน่อยนะแต่ก็ยังน่ารักอยู่ดีแค่นี้ก็ทั้งจริงใจและหวานแล้วครับเชื่อผมเถอะผู้หญิงไวมากพวกเธอรู้ทันทีว่าใครพูดไม่จริง อันดับสามพวกเธอต้องการความอ่อนโยนและการรับฟังผู้ชายมักจะคิดว่าตัวเองต้องเข้มแข็งพูดเสียงดังเด็ดขาดใช่ครับสิ่งนั้นก็จำเป็นแต่บางครั้งผู้หญิงก็แค่อยากได้ไหล่ที่อบอุ่นใครสักคนนั่งเงียบๆฟังพวกเธอระบาย ตอนนั้นอย่าไปขัดอย่าเพิ่งเสนอวิธีแก้ปัญหาแค่นั่งข้างๆพยักหน้าจับมือแล้วบอกว่าพี่เข้าใจนะแค่นั้นแหละครับเบาๆแต่ลึกซึ้งผู้หญิงจะจดจำไม่ลืม อันดับสี่พวกเธอชอบเรื่องเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆไม่จำเป็นต้องเป็นของแพงๆไม่ต้องเป็นดอกกุหลาบราคาแพงแค่ขนมหวานที่ซื้อกลับบ้านดอกไม้ที่ซื้อระหว่างทางหรือแค่สามีชงชาให้แค่นี้ก็พอที่จะทำให้ ผู้หญิงน้ำตาคลอแล้วครับคุณลองทำดูสิแล้วจะเห็นว่าพวกเธอมีความสุขขนาดไหน อันดับห้าพวกเธอต้องการได้รับความไว้วางใจและมีพื้นที่ส่วนตัวผู้ชายมักจะหึงหวงชอบสอดส่องว่าไปไหนเจอใครทำไมกลับดึกแต่จริงๆแล้วผู้หญิงก็อยากมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองไปดื่มกาแฟกับเพื่อนไปเล่นโยคะอ่านหนังสืออย่าคิดว่าพวกเธอเบื่อเราไม่ใช่หรอกครับพวกเธอแค่อยากเติมพลังให้ตัวเองแค่เชื่อใจและให้พื้นที่พวกเธอในทางกลับกันเมื่อถึงคราวที่เราอยากไปรวมกลุ่มกับเพื่อนพวกเธอก็จะเข้าใจได้ง่ายๆอย่างนั้นถึงจะยุติธรรม อันดับหกพวกเธอกลัวผู้ชายไม่ใส่ใจและเบื่อง่ายผู้หญิงมักจะมีความกังวลที่ซ่อนอยู่ว่าเขาจะยังรักเราอยู่ไหมเขาจะสนใจผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่าความกังวลนี้จะค่อยๆกัดกินหัวใจพวกเธอน้อยคนที่จะพูดออกมาแต่มันทำให้พวกเธอรู้สึกไม่มั่นคง ดังนั้นผู้ชายจึงต้องสร้างความรู้สึกปลอดภัยโดยการชมภรรยาเป็นครั้งคราวจับมือ ภรรยาในที่สาธารณะโทรศัพท์ไปหาแค่ถามไถ่เล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้พวกเธอรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ยังห่วงใยเรา อันดับเจ็ดพวกเธอต้องการให้ผู้ชายซื่อสัตย์กับความรู้สึกอย่าชมแบบไม่จริงใจใหญ่กระหยอบป้านมากเกินไปผู้หญิงฉลาดมากพวกเธอฟังแล้วรู้ทันทีพูดความจริงแต่ต้องพูดอย่างประณีตเช่นอืมวันนี้ที่รักดูเหนื่อยนะเลยดูไม่สดใสเท่าไหร่ แต่พี่ก็ยังเห็นว่าที่รักน่ารักนะทั้งจริงใจและเต็มไปด้วยความรักฟังแล้วพวกเธอจะยิ่งเชื่อใจและรักเรามากขึ้น โดยรวมแล้วผู้หญิงไม่ต้องการสิ่งที่ยิ่งใหญ่พวกเธอต้องการให้ผู้ชายเป็นฝ่ายเริ่มต้นจริงใจอ่อนโยนรู้จักสร้างความประหลาดใจรู้จักเชื่อใจและรู้จักรักษาความรักสิ่งเหล่านี้แม้จะอยู่ในวัยชราก็ยังทำได้และอาจจะทำได้ดีกว่าผู้ชายหนุ่มๆเสียอีกเพราะเรามีประสบการณ์เราเข้าใจชีวิตมากกว่าคุณคิดดูสิครับผู้ชายวัยห้าสิบกว่าๆไม่ได้วิ่งเร็วเหมือนผู้ชายหนุ่มๆไม่ได้มีกล้ามเนื้อเป็นมัดๆแต่ถ้าเขารู้จักเริ่มต้นนำทางอ่อนโยนรับฟังสร้างความประหลาดใจให้ภรรยาเป็นครั้งคราวซื่อสัตย์และเชื่อใจเสมอ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เธอหลงรักทำให้เธอมีความสุข ดังนั้นอย่าได้มองข้ามสิ่งเหล่านี้เด็ดขาดนี่แหละคือเคล็ดลับในการรักษาสายสัมพันธ์กับภรรยาและรักษาความสุขในวัยชราเชื่อผมเถอะลองนำไปใช้แค่หนึ่งหรือสองข้อคุณก็จะเห็นความแตกต่างแล้วและอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพราะหลังจากนี้ผมจะเปิดเผยกุญแจที่สำคัญที่สุด ทำอย่างไรผู้ชายสูงวัยจึงจะยังคงความดึงดูดใจไว้ได้ยาวนานทั้งในสายตาผู้หญิงและในชีวิตรักของตัวเองนี่แหละคือส่วนที่เด็ดที่สุด ส่วนที่สี่เคล็ดลับที่ผู้ชายสูงวัยจะยังคงดึงดูดใจและรักษาความรักไว้ได้ คุณผู้ชายในวัยห้าสิบกว่าๆหลายคนคิดว่าโอ๊ยหมดแล้วไม่มีอะไรจะรักษาความรักไว้ได้อีกแล้วแต่ผมบอกตรงๆนะครับนี่แหละคือช่วงเวลาที่เราสมบูรณ์ที่สุดมีประสบการณ์ มากที่สุดมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองที่ผู้ชายหนุ่มๆไม่มีปัญหาคือคุณผู้ชายรู้ว่าจะใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างไรเท่านั้นเอง เคล็ดลับแรกสุขภาพคือหลักฐานถ้าไม่มีสุขภาพที่ดีก็ไม่มีประโยชน์ที่จะพูดอะไรคุณผู้ชายสังเกตไหมว่าผู้ชายที่แข็งแรงผิวพรรณสดใสถ้าเดินมั่นคงเป็นธรรมชาติก็มีเสน่ห์ดึงดูดแล้วผู้หญิงมองแล้วเห็นทันทีว่าผู้ชายคนนี้ยังดูดียังมีพลังในทางกลับกันใครที่เดินไม่กี่ก้าวก็หอบเหนื่อยบ่นว่าเหนื่อยตลอดก็ยากที่จะสร้างความประทับใจให้ใคร ดังนั้นการออกกำลังกายเบาๆเดินปั่นจักรยานว่ายน้ำหรือแค่ฝึกโยคะทำเป็นประจำก็จะเห็นความแตกต่างทันที เคล็ดลับที่สองช้าแต่ชัวร์ในเรื่องบนเตียงผู้ชายหนุ่มๆอาจจะใช้ความเร็วใช้กำลังแต่ผู้ชายสูงวัยควรจะแตกต่างออกไปใช้ความละเอียดอ่อนอย่าเร่งรีบอย่าใจร้อนค่อยๆยืดเยื้อผู้หญิงวัยกลางคนพวกเธอไม่ต้องการพายุโหมกระหน่ำพวกเธอต้องการความอ่อนโยนความใสณใจการลูบไล้ที่ช้าๆคำกระซิบเบาๆบางครั้งก็ทำให้พวกเธอตัวสั่นได้มากกว่าพละกำลังที่รุนแรงเชื่อผมเถอะลองดูแล้วจะรู้เอง เคล็ดลับที่สามรู้จักพูดคุยและแบ่งปันผู้ชายหลายคนคิดว่าผู้หญิงต้องการซักบ่อยๆแต่จริงๆแล้วสิ่งที่พวกเธอต้องการก่อนอื่นคือความผูกพันแค่นั่งข้างๆพูดจาหวานๆฟังพวกเธอเล่าเรื่องลูกหลานแล้วจับมือแค่นี้ก็เป็นการเกริ่นนำที่ยอดเยี่ยมแล้วหลังจากนั้นทุกอย่างก็จะไหลลื่นไปเองผู้ชายคนไหนที่รู้จักผสมผสานการพูดคุยการจูบการลูบไล้ก็จะทำให้ความสุขยาวนานและเร้าใจมากขึ้นเยอะ เคล็ดลับที่สี่รักษาสปิริตความหนุ่มสาวไว้อย่าบ่นตลอดว่าฉันแก่แล้ว ฉันอ่อนแอแล้วฟังแล้วน่าเบื่อมากผู้หญิงพวกเธอชอบอยู่ใกล้ผู้ชายที่มองโลกในแง่ดีมีพลังมีจิตใจที่อ่อนเยาว์รักชีวิตล้อเล่นเล็กน้อยสร้างอารมณ์ขันเบาๆก็ทำให้พวกเธอรู้สึกว่าเราน่ารักบอกตรงๆผู้ชายอายุหกสิบปีที่รู้จักยิ้มรู้จักสร้างอารมณ์ นักขันยังน่าดึงดูดกว่าผู้ชายอายุสามสิบปีที่เอาแต่ทำหน้าบูดบึ้งเสียคุณว่าจริงไหม เคล็ดลับที่ห้าดูแลรูปร่างหน้าตาและจุดลับตาผมเน้นย้ำไปแล้วแต่ต้องย้ำอีกครั้งรูปร่างหน้าตาที่เรียบร้อยสะอาดสะอ้านมีกลิ่นหอมนั่นคือตั๋วผ่านประตูส่วนบริเวณที่อ่อนไหวคุณผู้ชายอย่าลืมรักษาสุขอนามัยเลือกชุดชั้นในที่พอดีตัวและระบายอากาศได้ดีเล็กน้อยแต่กลับทำให้ผู้หญิงสังเกตเห็นมากกว่าที่เราคิดผู้ชายที่พิถีพิถันสะอาดสะอ้านจะสร้างความรู้สึกเชื่อใจและใกล้ชิดเป็นธรรมชาติ เคล็ดลับสุดท้ายรู้จักให้คุณค่าในวัยนี้สิ่งที่ผู้หญิงต้องการที่สุดไม่ใช่เงินทองไม่ใช่คำพูดที่สวยหรูแต่คือความรู้สึกว่าได้รับความรักได้รับการให้คุณค่าคำพูดที่ว่าเวลาอยู่กับเธอพี่รู้สึกสงบการกอดจากด้านหลังการจูบที่คาดไม่ถึงบางครั้งมีค่ามากกว่าของขวัญแพงๆเสียอีก มันทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าตัวเองยังมีความสำคัญยังน่าดึงดูดและเมื่อพวกเธอมีความสุขเชื่อผมเถอะคุณผู้ชายก็จะเป็นคนได้รับความสุขนั้นไปเต็มๆโดยรวมแล้วผู้ชายสูงวัยก็ยังดึงดูดใจได้ถ้าเขารู้จักรักษาสุขภาพรู้จักช้าแต่ชัวร์รู้จักแบ่งปันรักษาสปิริตความหนุ่มสาวดูแลรูปร่างหน้าตาและที่สำคัญที่สุดคือรู้จักให้คุณค่ากับผู้หญิงสิ่งเหล่านี้ผู้ชายหนุ่มๆไม่ได้มีง่ายๆหรอกครับมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของผู้ที่ผ่านประสบการณ์มาแล้ว คุณลองนำไปใช้ดูสิครับแค่ไม่กี่ข้อแล้วจะเห็นความแตกต่างทันทีอยู่ๆภรรยาก็จะมองเราเปลี่ยนไปแววตาเป็นประกายมากขึ้นรอยยิ้มอ่อนโยนมากขึ้นและไม่แน่ว่าคืนนี้อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เราเองก็คาดไม่ถึงก็ได้คุณมีแรงบันดาลใจแล้วใช่ไหมครับ แต่อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพราะหลังจากนี้ผมจะเปิดเผยห้าประโยคที่ผู้หญิงวัยกลางคนปรารถนาจะได้ยินมากที่สุด คำพูดไหนที่พูดถูกที่ถูกเวลาเธอจะจดจำไปตลอดชีวิต ส่วนที่ห้า ห้าประโยคที่ผู้หญิงวัยกลางคนปรารถนาจะได้ยินมากที่สุด คุณผู้ชายทราบไหมครับว่าผู้หญิงวัยกลางคนพวกเธอไม่ได้ฝันหวานเหมือนตอนวัยรุ่นแล้วพวกเธอผ่านอะไรมามากมายทั้งสุขและทุกข์ทั้งเรื่องลูกเรื่องงาน ดังนั้นสิ่งที่พวกเธอต้องการไม่ใช่คำพูดจีบปากจีบคอที่สวยหรูแต่เป็นความจริงใจความรู้สึกปลอดภัยและนี่คือห้าประโยคที่ผมบอกตรงๆว่าถ้าคุณพูดถูกเวลาภรรยาจะจดจำไปตลอดชีวิต หนึ่ง เวลาอยู่กับเธอพี่รู้สึกสงบฟังดูเรียบง่ายแต่สำหรับผู้หญิงแล้วมันคือคำยืนยันพวกเธออยากรู้ว่าตัวเองยังเป็นที่พึ่งทางใจของสามี สอง เธอคือความสุขของพี่ผู้หญิงวัยกลางคนหลายครั้งก็มักจะรู้สึกได้ค่าคิดว่าแก่แล้วใครจะมาสนใจอีก ประโยคนี้จะทำให้พวกเธอรู้สึกว่าตัวเองยังสำคัญยังมีคุณค่าในสายตาสามี สาม วันนี้เธอดูสวยมากผู้ชายมักจะคิดว่าคบกันมานานแล้วจะชมไปทำไมผิดมหันต์เลยครับผู้หญิงไม่ว่าวัยไหนก็ชอบได้รับคำชมแค่จริงใจก็พอไม่ต้องสวยหรู สี่ พี่สนใจความรู้สึกของเธอฟังดูเหมือนตำราไปหน่อยแต่ถ้าพูดตอนที่เธอเศร้าหรือเหนื่อยล้าจะได้ผลมากพวกเธอจะรู้สึกว่าตัวเองได้รับการรับฟังได้รับความเข้าใจ ห้า เธอคือคนเดียวของพี่นี่คือไม้ตายเลยนะครับผู้หญิงวัยกลางคนมักจะกลัวว่าสามีจะมองคนอื่นแค่ประโยคนี้ที่พูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นพวกเธอก็จะสบายใจ ประโยคเหล่านี้ไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องเปลืองแรงแค่พูดให้ถูกเวลาถูกน้ำเสียงก็มีค่ามากกว่าของขวัญแพงๆเป็นสิบเท่าเชื่อผมเถอะครับ เห็นไหมครับผู้ชายสูงวัยก็ยังดึงดูดใจได้ในแบบของตัวเองไม่ใช่ด้วยซิกแพคไม่ใช่ด้วยความหนุ่มแต่ด้วยประสบการณ์ความมั่นคงการรู้จักใส่ใจและการรู้จักพูดจาอย่างจริงใจแค่คุณผู้ชายนำไปใช้ภรรยาก็จะรักก็จะหลงมากกว่าตอนเพิ่งแต่งงานเสียอีก คุณผู้ชายจำไว้นะครับเสน่ห์ไม่ได้อยู่ที่อายุแต่อยู่ที่การใช้ชีวิตการปฏิบัติตัวการรักษาสุขภาพการรักษาบุคลิกภาพและที่สำคัญที่สุดคือการรักษาหัวใจที่อบอุ่นไว้ให้กับผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างแค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะมีความสุขที่ยั่งยืนถ้าเห็นว่าดีอย่าลืมกดติดตามช่องคุณผู้ชายเปล่งประกายไฟเพื่อเรียนรู้สิ่งดีๆที่มีประโยชน์เพิ่มเติมร่วมกันเพื่อรักษาความรักรักษาความเป็นชายในวัยสูงอายุขอให้คุณผู้ชายทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงดูดีมีสง่าและมีค่ำคืนที่อบอุ่นทุกคืนนะครับ